สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับคลิปแนวนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาอัปเดตสายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยทางฟาร์มมีสายพันธุ์ไหนขายบ้างนะครับแล้วก็คลิปวันนี้มันจะมีสายพันธุ์หนึ่งที่เพื่อนๆถามมันเข้ามาเยอะก็คือ Full Platinum นะครับแล้วก็ตอนนี้ณตอนนี้พร้อมขายแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ตอนนี้ไซส์ปลาประมาณไหนแล้วก็ราคาอะไรประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับผม ก็มาเริ่มมาที่ Full Red เลยนะครับผม Full Red นี่ก็จะเป็นไซส์นี้เลยนะครับ นี่อันนี้คือ Albino Full Red นะครับผม คู่ละ400 บาทนะครับผมอันนี้เป็นตัวผู้เนาะส่วนตัวเมียจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่อันนี้คือตัวเมียเพราะว่าบางทีเพื่อนๆถามมานะว่าตัวผู้หน้าตาแบบนี้แล้วตัวเมียหน้าตาแบบไหนนะครับอันนี้คือตัวเมียนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็คือไซส์นี้สามารถเพาะพันธุ์ได้เลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกเลยว่า Full Red ชุดนี้ค่อนข้างสวยนะแบบว่า body ใหญ่หางใหญ่คือเครื่องแน่นนะว่าง่ายๆนะครับ ก็พันธุ์ถัดมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Albino Blue Tail เนาะ Albino Blue Tail ก็เหมือนกันนะครับผม คู่ละ400 บาทนะครับผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆถามว่าตัวเมียประมาณไหนเนี่ยก็คือตัวเมียอยู่ข้างๆนี่เห็นไหม เนี่ยในตู้เนี่ยตัวที่แบบว่าตัวเหลืองๆไม่ค่อยมีสีอ่ะเนี่ยอันนี้นี่ เห็นไหมอันนี้คือตัวเมียนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวผู้ก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ก็คือปลาส่วนใหญ่ของที่ฟาร์มไซส์มันพร้อมผสมพันธุ์นะครับผมเพื่อนๆที่แบบอยากได้เอาไปผสมพันธุ์นะก็คือสามารถซื้อแบบว่า รุ่นประมาณ3 เดือนประมาณนี้เลยนะครับที่คู่ละ400ก็คือสามารถเอาไปเพาะพันธุ์ได้แล้วนะครับ ก็ถัดมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ยอดนิยมนะช่วงเดือนที่ผ่านมานะก็คืออันนี้นะครับ Albino Aquamarine Pink Tail นะครับผมคือเรียกง่ายก็คือ Pink Tail เนาะ คือลักษณะเขาเนี่ยมันจะเหมือน พวก Blue Tail แต่ว่าตัวลำตัวเขาอ่ะมันจะเป็นแบบสีชมพูนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่าเนี่ยมันเหมาะกับแบบเลี้ยงสวยงามแล้วก็แบบผู้หญิงสายหวานๆอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะครับผม ส่วนตัวเมียเขาจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ตัวเมียเขาอ่ะมันแทบจะไม่ต่างจาก Blue Tail เลยนะเวลาไปเลี้ยงนี่เราต้องดูดีนะเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือตัวเมียเขานะครับ มันจะค่อนข้างคล้าย ตัวผู้นะครับผมแล้วก็ Pink Tail เนี่ยอยู่คู่ละ400นะครับผม ล็อตนี้ก็จะ ไซส์จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็น Yellow Red Short Body Grass Belly นะครับผม คือตัวเขาจะใสๆนะเหมือนที่ผมเคยบอกไป อันนี้มันจะเหมาะกับแบบว่ามือใหม่นะที่แบบว่าเอ้ยเราอยากเลี้ยงปลาหางยูงอยากเพาะพันธุ์แล้วแบบอยากสังเกตปลาท้องง่ายๆเนี่ยคือสายพันธุ์นี้ต้องบอกนะว่ามันสังเกตตรงท้องเนี่ยง่ายมากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาโม้สักหน่อยสำหรับเนี่ยแม่ปลาชุดนี้ มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ คือเขาเพิ่งออกลูกมาเนาะ นี่อันนี้คือลูกๆเขา เนี่ยเห็นไหมลูกๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมคือบ่งบอกนะว่าแม่หนึ่งตัวออกลูกมา ได้ในปริมาณเยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้คือแบบโหมันน่าจะมี 40-50 ตัวได้นะครับ ต่อมานะครับผมอันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งพร้อมขายเนาะอันนี้จะเป็น Metal Blue นะครับผม อันนี้อยู่ที่คู่ละ400 บาทนะครับ คือมันอาจจะออกเป็นเหมือน black นะแต่ว่ามันเป็นคือถ้าโดนแสงไฟจริงๆแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะผมก็เลยบอกว่ามันคือ Metal Blue นะครับผม อันนี้คู่ละ400 บาทเหมือนกันนะครับผมเนี่ยแล้วก็ตัวผู้กับตัวเมียก็คือไซส์นี้เลยนะครับอันนี้คือไซส์ที่เราขายเลยนะ คือปลาค่อนข้างแข็งแรงนะแบบว่าทรงสมบูรณ์หางไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ไซส์เนี้ยตัวเมียต้องบอกเลยว่าออกลูกเนี่ยไม่ต่ำกว่า30ตัวแน่นอนนะครับ สายพันธุ์ต่อมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Blue Glass เนาะ Blue Glass อันนี้ต้องบอกเลยว่าไซส์เขาใหญ่มากๆเลยนะครับผมอันนี้คู่ละ400เหมือนกันนะครับคือส่วนใหญ่ของที่ฟาร์มแล้วอ่ะจะเริ่มต้นคู่ละ400นะครับผมเป็นราคาแบบว่าจับต้องค่อนข้างง่ายนะครับผม แล้วก็ พวกตัวผู้ตัวเมียเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะว่ามันไซส์ช่วงนี้มันเป็นไซส์ที่แบบ พร้อมผสมพันธุ์เลยคือออกลูกมาระเบิดสะเทิงแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาตาดำนะดูแลง่ายไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ไซส์ตัวเมียของ Blue Glass เดี๋ยวผมพาไปดู Blue Glass จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ของตัวเมีย Blue Glass นะครับผมก็คือไซส์ใหญ่นะพร้อมให้ลูกพร้อมผสมพันธุ์แน่นอนนะครับผม คู่ละ400นะครับ แล้วก็มาที่สายพันธุ์ต่อไปนะครับผมอันนี้จะเป็น Half Black Blue นะครับผมและผมบอกตรงนี้เลยนะว่าไซส์เนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็นไซส์แบบว่าคือตั้งพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับผมซึ่งปกติแล้วอ่ะเราขายอยู่ประมาณคู่ละ700 บาทนะครับผมแต่ว่าทีนี้ณตอนนี้นะครับผมถ้าชุดนี้นะผมขายแค่คู่ละ500 บาทนะครับผมอันนี้คือไซส์ของตัวผู้นะ นี่คือใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับไซส์นี้เลยนะครับ เพียงแค่คู่ละ500 บาทนะครับผม อันนี้เป็นตัวผู้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเมียอีกทีนึงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเมียของ Half Black Blue ที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับผมก็คืออย่างที่บอกนะมันคือแบบว่าไซส์ที่แบบว่าผมคือขึ้นพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับแล้วก็จาก700นะผมขายเพียงแค่คู่ละ500เท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ Half Black Blue มีแค่เกรดนี้เกรดเดียวนะ คือบอกเลยว่าสายพันธุ์นี้คุ้มค่านะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากได้ปลาตาดำสีสวยหน่อยแล้วก็เพาะพันธุ์ง่ายหน่อยนะครับแล้วก็ออกลูกเยอะนะครับก็คืออันนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับมาที่นี่นะครับ White Tuxedo White Tuxedo ก็จะเป็นไซส์นี้เลยนะ คู่ละ400 บาทเหมือนกันนะครับผม นี่คือตัวผู้นะครับผม ก็คือข้อเข้มหางใหญ่นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเมียของ White Tuxedo นะครับผมมันคือลักษณะมันอะจะคล้ายๆกับตัวผู้เลยนะครับผมมันก็จะมีข้อข้างหลังแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไซส์ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มากันที่สายพันธุ์ที่ผมบอกไว้นะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาก่อนอันนี้เยอะๆก็คือ Albino Full Platinum นะครับผมก็คือตอนนี้เรามีขายแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าคอกเนี้ย ที่พร้อมขายเนี่ยคือแบบว่าสีเขาเนี่ยมันจะขาวมากๆเลยนะคือแบบว่า คือแทบไม่ติดเหลืองเลยนะเพื่อนๆขาวมากแล้วก็ ไซส์กำลังเพาะพันธุ์เลยนะมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้มันเป็นไซส์3เดือนแต่ถ้าถามว่าเขาพร้อมผสมพันธุ์หรือยังอันนี้ก็คือพร้อมผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ที่คู่ละ500 บาทนะครับผม ในนี้ก็จะมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลยนะอันนี้ก็คือไซส์นี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Full Platinum เหมือนกันนะครับ คือไซส์ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเพจของเราในคลิปนี้นะครับแบบว่า อย่างที่ผมบอกว่า Full Plat มันทำค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆหลายคนรอนะครับผม ก็นะตอนนี้พร้อมขายแล้วนะครับ คือมีอยู่ประมาณสัก10คู่ได้นะครับผมจริงๆมันมีอยู่ประมาณสัก20แต่ว่าผมเก็บไว้ทำบ้างนะครับผม ก็เลยปล่อยได้สัก10คู่นะครับ แล้วก็อันนี้ป้ายยาไว้ก่อนแล้วกันอันนี้คือ Albino โค้ยหูแดงนะครับผม ก็คือโค้ยหูแดงที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละแต่ว่าณตอนนี้ ชุดนี้ผมเก็บไว้ทำก่อนนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็คือลูกของเขานะครับ อันนี้ให้ดูเล่นๆให้ดูเล่นๆ อันนี้ก็จะเป็น full red เหมือนกันเนาะ full red ฝั่งนี้ก็เป็น full red เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น blue tail นะครับผมก็คือไซส์ที่เราขายเลยนะ ไซส์ตามคลิปนี้เลยนะครับผม คู่ละ400นะอย่างที่ผมเคยบอกไป ก็สำหรับคลิปอัปเดตสายพันธุ์ณปัจจุบันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งสายพันธุ์ที่มีอยู่แล้วแล้วก็สายพันธุ์ที่มาใหม่ๆนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเพื่อนๆที่แบบเก็งรอมานานแล้วอ่ะก็แนะนำว่าให้รีบมาจองไว้นะครับผมถ้ายังไม่พร้อมรับก็จองไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเวลาปลาพวกนี้มันมาแล้วมันหมดอ่ะเวลาแบบกว่ามันจะคลอดกว่ามันจะท้องกว่ามันจะโตเนี่ยก็คือเดือน2เดือน3เดือนอะไรอย่างงี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าแบบว่ามีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงเรื่องเพาะพันธุ์อะไรต่างๆนานาก็สามารถทักมาสอบถามในเพจได้เลยนะครับผมเพจก็คือฟาร์มรักสมุทรปราการ Farmlux Guppy ปลาหางนกยูงสมุทรปราการนะครับผมซึ่งผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้แล้วก็ของเราอ่ะมันจะมีช่องทางการซื้อขายก็คือ ในเพจหลักใช่ไหมที่เป็น Facebook แล้วก็จะมีเพจที่เป็นแบบว่าบุคคลที่ไม่ใช่เพจเนี่ยอีก2อันก็คือ Farmlux Guppy สะกดเหมือนกันเลย Farmlux Guppy ธรรมดาแล้วก็ Farmlux Guppy ขีด2อันก็คือมี1มี2แล้วก็มีเพจ แล้วก็ TikTok ก็เหมือนกันนะครับ Farmlux Guppy TikTok IG Instagram Facebook อะไรเงี้ยทักมาสอบถามได้หมดเลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ